เฮ้ยจะจื้อ ทั้งนี้ทั้งจังเสียนโอ้ไหลไหล
โอ้โหไหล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 
โอ้โห อะไรออกมาจากดูแบบสาวอุดร อยากกินหยังแรงนี่
เออ ยังดีว่า
มันหยัง
หลามปลาดุก
ได้นี่ข้อยสิหาข้างซานี่
ปาดน้ำบักหลายหนึงเจ้าสิไปหาจากไหนอ่ะ
ข่อยมีอุปกรณ์
อยู่ใส่
ไปตามมาข่อยสิหาไป นี่เบ็ดข่อย ใส่เบ็ดปลาดุก เอา ปักกันนะ บ่ต้องมีเหงื่อ <laughs> บ่ต้องใส่แง่รุ่นข่อยนั่น นี่ โอ้ ตัวนี้ก็บ่มี ตัวนี้ก็บ่มี โอ้บ่ได้กินอีกแล้ว บ่มี มาอยู่อุปกรณ์หนึ่งส่งมานี่ ใส่เลย นี่ มา อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย บ่ได้ได้แต่ขี้ตม เอาไหมส่งมา เฮ้ยนี่ ได้แค่ละมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ขี้ตมโอ้ บ่ได้มา ไม่ตายสุดท้ายคอยเอามา มันแนวใส่ปลาดุกบ่แม่น นี่ สุดท้ายไม่ตายข่อยนี่เบิ้ง ข่อยสิหว่านแหวเลยบัดนี้ อย่าจื้อว่ะเบิ้ง รอบนี้อย่าจื้อหว่านแหวเลยพี่น้องหว่านแหวเลยอย่าจื้อ โอ้ย บ่ได้พี่น้อง
โอ้ยว่าเป็นตาสะแตกหายังบ่ได้กินบ่ได้ดอกนี่
โอ้เฮ็ดจังไดล่ะบัดเนี่ย โอ้ยสาวอุดรบ่ได้กินซ้ำ ห้วยโอ้มันมาที่ ที่ใส่เราบ่นี่ปาดโถ โอ้โห โอ้พี่น้อง ได้กินแล้วอยู่ซื่อๆมันก็ลอยมาให้ <laughs> เอาเงา มาแล้วพี่น้องหลามดุกครับหลามดุกโอ้โหบังใหญ่ๆพี่น้อง
คุณน่ะ
ปาดพี่
ปาด
โอ้โหดำจึงครึง มาสาวอุดร
มันใหญ่เลยดิ
ข่อยเฮ็ดให้เจ้าปาดหอมห่วยๆอื้อหือหอนๆเลย
โอ้โห โอ้โห
ปาดโหโห
เอาเทมาจ้ะเทมาปาด้
โอ ยเบิ่ง
ลามลามลาม
เบิ่งเบิ่งทั้งนี้ทั้งจังเสียนโอ้ไหลไหล
โอ้โหไหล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 
โอ้โห อะไรออกมาจากดูแบบบ้างครับผม
<laughs>
ปาดโถ
ปาดโอ้โห
เบิดแล้วบ่พี่น้องเบิ่งซอยกันดูเอาเบิดแล้วพี่น้อง
บักมันไง
โอ้โห นะครับผม ยาวกันเลยพี่น้องหลามดุกแซ่บๆมาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่ะ ตอนแบ่งเท่านี้
โอ้ยเอานี่ซ่อนเจ้า
อัดซ่อนอีกเลยเว้ย ไปได้ไปได้ ฝีมือบ่าวอุดรมื้อนี่
แซ่บๆแซ่บๆ
ซิมก่อน เนื้อบ่
โอ้ยมาขอหยาดเด้อ
โอ้ย
ขอหยาดขอหยาด นี่ โอ้ยคือตัวใหญ่แท้เนาะ โอ้ยพี่น้อง
ตัวใหญ่
อืม อืม อืม
ขอคุยกัน คุณน่ะปาด เจ้าไปเอามาแต่ไสปลาดุกอ่ะคือว่าบ่ได้บ่ได้
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยมันลอยขึ้นมา
มา
เทวดาเขาหักเขา นี่สิละ
นั่นอยู่อ่ะ
หา ใส่ทุกวิธีทางบ่ขึ้นบ่ได้ ปฏิได้เลาะโดดขึ้นมาให้กันซื่อๆนี่พี่น้องโอ้ย
ตุนหรือเปล่า
คักดีครับ ของแท้เนาะ
มันเพิ่นย่านบ้านย่านเมียดาบ่
อย่างเมียดา
หากินประมาณ
ครับ
เจ้าใส่อย่างแน่นี่คือนัวแท้แซ่บแท้ แซ่บอีพี่น้อง
ครับ อยู่จุดจวบ
ฝีมือบ่าวอุดรไหม
ของแท้
เกือบไม่ได้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกดเอา สมุนอยู่ข้างหลัง
โบ้
คักขนาด ครับ
อื้อหือ
พี่น้องแซ่บแซ่บได้การเลยเนาะ
ปลากับมันเนาะ
ปลามันดีไม่ได้ โอ้โห
ปลาสะบ่เลย
ปลาสวรรค์มันหาย
ปลาไปอีตูคือสิบ่เด็ดเลยเนาะนี่เนาะคือสิเอาเป็นพวงเลยเนาะ
คักเลยอะ หลามดุก บนหลามดุก บนปลาฉลามกับปลาดุกบวกกันนี่
ปลาไม่เป็นแต่มันแต่เบาเด้อ อืม
แซ่บ
มันหอมเลยเนาะ หอมบังข้าวหลาม
หอมหอมบังไม้ไผ่เอิ้น
มันข้าวหลามมัน
อ้าโถ อื้อหือ อืมน้อง อื้อหือ รายการ
มันอีหลีป่า
มันมาก อื้อหือ
น้อย
มันทางกลาง ครับ สุดบ่มือ สุดอีหลีวะ
เปิด ครับ
นะพี่น้อง อิ่มเลยพี่น้อง จังใดนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้เด้อครับแซมนัวบาวอุดร สาวอุดรนะครับอยู่ไซก็แล้วแต่คอมเมนต์พูดคุยกันไปมาได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ไปแล้วพี่น้องกับหลามดุกครับผมขอบคุณครับ